You can make it to the sunrise. You can make it to the sunrise.
เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผม Bobby gamer ครับวันนี้ผมก็จะมาโปรโมทแล้วให้คุณพรทิพย์สุมนนะครับผมโอ้ channel เขาก็มีคนติดตามผู้ติดตาม4คนนะครับผมก็ มีพวก อะไรนะ เป็น cast เกมสอนนู่นนี่นั่นนะครับผมสอนย้อมสีเกราะนะครับ แล้วก็ล่าสุดก็ เนี่ยทำเครื่องใส่ชุดเกราะนะครับผมเขาเล่นเกมของเขาไม่รู้นะก็มาโปรโมทให้เขาแล้วกันนะครับผมกด like subscribe กดแชร์นะครับ ทั้ง3นี้ทำให้ครบนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ